ต้อง weight ก่อนหรือ cardio ก่อนครับ โอ้โหคำถามนี้นะครับ เป็นคำถามคลาสสิกมากๆนะครับว่าควรจะ weight training ก่อนหรือว่า cardio ก่อนนะครับ ถามทุกวันมีทุกเม้นต์มีทุกคลิปนะครับ ผมอยากจะมาตอบอีกครั้งเลยนะครับว่าถ้าเกิดว่าเป้าหมายเรานะ คือการลดน้ำหนักลดไขมันนะครับ เปลี่ยนแปลงรูปร่างเปลี่ยนแปลงหุ่นนะครับ หรือจะสร้างกล้ามเนื้อก็แล้วแต่นะครับ เราควรเอาแรงทั้งหมดที่มี ไปเล่น weight training ก่อนครับ ไป weight training ก่อนไป bodyweight ก่อนนะครับ เพื่ออะไรเพื่อเวลาเรา weight training หรือว่า bodyweight เนี่ยเราจำเป็นต้องใช้แรงเยอะใช้แรงมหาศาลนะครับ ใช้เขาเรียกว่า สมาธิสูงมากๆนะครับในการ weight training นะครับในการเล่น bodyweight เนี่ยเพื่อควบคุม movement ต่างๆ ของเราควบคุมกล้ามเนื้อมัดต่างๆ ของเรานะครับ ให้โดนให้ไม่ถูกนะครับ ให้โฟกัสได้นะครับ มันต้องการใช้พลังงานสูงมากๆนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลยครับ การ body weight หรือการ weight training ก่อนเนี่ยเป็นการกระตุ้นการสร้างกล้ามเนื้อนะครับ เพราะว่าเป้าหมายส่วนใหญ่ไม่ใช่เป้าหมายส่วนใหญ่ เป้าหมายปลายทางสุดท้ายของเราอะครับคือถ้าเกิดเรามีกล้ามเนื้อมากพอ เราจะมีเตาเผาไขมันที่มากพอ เราจะลดน้ำหนักลดไขมันได้ผลเร็ว แล้วก็ไม่กลับมาย้วยไม่กลับมาโยโย่อีก แต่พอฟังมาถึงตรงเนี้ยทุกคนอาจจะบอกว่าเฮ้ยพี่แล้วถ้าเกิดว่า weight training อะแล้วตัวใหญ่ไหมไม่ใหญ่นะครับส่วนไม่ใหญ่เพราะอะไรเนี่ยไปดูคลิปที่ผมเคยทำไว้ให้แล้วนะครับคำตอบเลยก็คือควรจะ weight training ก่อนนะครับพอ weight training จบปุ๊บแล้วเราถึงค่อยมา cardio ครับเหตุผลเลยคือมันคือเหตุผลเดียวกับตอนที่เราตื่นเช้ามาท้องว่างแล้วเรา cardio เนี่ยแล้วมันได้ผลดีนะครับเพราะอะไร ตอนเรา weight training ครับร่างกายนะใช้ไกลโคเจนแทบจะหมดแล้วแหละถ้าเกิดคนที่ weight มาหนักๆหรือว่าซ้อมมาดีๆนะครับเขาอาจจะใช้ไกลโคเจนจนหมดเลยก็ได้อย่างวันเล่นขาเนี่ยไกลโคเจนอาจจะแบบหมดหรือว่าต่ำลงมากๆนะครับ พอเรามา cardio นะครับร่างกายก็จะดึงพลังงานจากไขมันสะสมเนี่ยออกมาใช้ได้มีประสิทธิภาพมากขึ้นได้ดีมากยิ่งขึ้นเหตุผลเดียวกับตอนที่เราตื่นนอนแล้วท้องว่างแล้วเรา cardio เลยแล้วมันลดไขมันได้ดีเนี่ยอันนี้คือเหตุผลเดียวกันนะครับเพราะว่าร่างกายนะครับใช้พลังงานจากอาหารที่กินเข้าไปเป็นหลักเสมอเหมือนกันตอนกลางคืนเนี่ยเรากินมื้อสุดท้ายก่อนนอนนอนไปสมมติประมาณ6ชั่วโมง8ชั่วโมงอย่างเงี้ยตื่นมาท้องว่างแล้วไม่มีพลังงานแล้วไม่มีสารอาหารแล้วไม่มีอาหารละร่างกายก็ใช้พลังงานสะสมคือไขมันนั่นเองเหมือนกันกับตอน weight ครับใช้ไกลโคเจนหมดแล้วอาหารก็ต้องย่อยหมดแล้วแน่นอนนะครับเพราะไม่งั้นนะมา weight อาจจะไม่ไหวนะครับพออาหารย่อยหมดไกลโคเจนหมดเหลือไขมันสะสมร่างกายจึงใช้ไขมันสะสมได้ดีมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ทีนี้นะครับพอฟังมาถึงตรงนี้นะอย่าเอาพวกนี้เป็นข้ออ้างว่าแบบเฮ้ย พอ weight แล้วไม่มีเวลา cardio เลยงั้นไม่คาดีกว่าไม่เอานะครับหรือว่าเฮ้ยตอนเช้าจะ cardio อ่ะแล้วตอนเย็นจะ weight ได้ไหมได้ทำอย่างนี้ก็ได้นะครับสุดท้ายแล้วนะครับทั้งหมดทั้งมวลที่ผมตอบมาเมื่อกี้อันนั้นน่ะคือข้อดีของมันทั้งหมดว่าเฮ้ยถ้าทำแบบนี้มันจะดีกว่าแบบไหนมันจะดีกว่ายังไงอันนี้คือคำตอบนะครับแต่สุดท้ายทั้งหมดทั้งมวลแล้วนะครับอยากให้ดูชีวิตประจำวันตัวเองครับว่าเฮ้ยเราเหมาะกับแบบไหนเราเหมาะกับแบบตอนเช้าตื่นมา cardio ไหมแล้วตกเย็นค่อยไปเล่น weight training แบบนี้ได้ไหมได้หรือบางคนอยากจะแบบ weight แล้วก็ cardio เลยจบทีเดียวนะครับหรือบางคนอาจจะ weight กลางวันแล้วตอนเย็นค่อยมา cardio ที่บ้านได้ครับทำได้เหมือนกันหมดหรือบางคนอาจจะอยากจะแบบพี่แต่หนูแบบ ต้องการจะต้อง cardio ก่อนนะแล้วตกเย็นค่อยไปเล่น weight ได้ไหมได้นะครับ ทุกอย่างมันปรับเปลี่ยนได้หมดนะครับ ไม่ได้มีถูกแบบถูก100%แล้วก็ไม่มีแบบผิดแบบผิด100%ไม่มีนะครับอะไรการออกกำลังกายพวกนี้หรือการลดน้ำหนักลดไขมันพวกนี้ไม่มีแบบนั้น100%นะครับ ควรจะทำให้มันเหมาะกับชีวิตของเรามากกว่านะครับ กว่าที่จะเปลี่ยนชีวิตเราเพื่อไปจับกับวิธีการต่างๆ เหล่านั้นนะครับ ควรจะเอาวิธีการต่างๆเหล่านั้นนะจับกับชีวิตตัวเองมากกว่านะครับ ถึงจะทำได้นาน ถึงจะทำได้ต่อเนื่อง ถึงจะทำได้ถึงเป้าหมายนะครับ ใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะ อย่าลืมกดติดตามกดแจ้งเตือนช่อง Fit or Fat ไว้ด้วยนะครับ ในทุกๆวันเนี่ยผมจะมีคลิปใหม่มาลงแล้วก็จะพยายามมาไลฟ์นะครับ ส่วนใครอยากจะเทรนออนไลน์นะ ใครอยากลดน้ำหนักลดไขมันอยากจะเปลี่ยนหุ่น แต่ไม่รู้จะเริ่มยังไงนะครับ อยากจะมีโค้ชผมจะเป็นคนดูแลให้นะครับ ผมทำคอร์สเทรนออนไลน์ตลอด 3 เดือนนะครับ เป็นคอร์สเทรนออนไลน์ 3 เดือน เปลี่ยนหุ่น คอร์สเทรนแบบ private 1 ต่อ 1 ในไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ สิ่งที่ได้เลยคือ 1 โปรแกรมอาหารส่วนบุคคล ต้องกินเท่าไหร่บ้าง โปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมันดีต้องกินเท่าไหร่บ้าง ต้องปรับต้องเพิ่มต้องลดอะไรตรงไหนตอนไหนยังไงบ้าง ผมดูแลเองทั้งหมดนะครับ ส่วนที่ 2 โปรแกรมฝึกโปรแกรม weight training นะครับว่าต้องฝึกยังไง อยู่บ้านฝึกยังไง อยู่คอนโดทำยังไง อยู่ยิมทำยังไงนะครับ ผมมีโปรแกรมฝึกทำเฉพาะบุคคลให้ทั้งหมดนะครับ ส่วนที่3นะครับเป็นโปรแกรม cardio หัวใจต้องเต้นเท่าไหร่โซนหัวใจต้องอยู่โซนไหน กี่นาที วันหนึ่งกี่นาที อาทิตย์หนึ่งกี่นาที เดือนหนึ่งกี่นาที ต้องใส่เทคนิคอะไรเพิ่มลงไปด้วยนะ ผมดูแลทั้งหมดนะครับ ตลอด 3 เดือนเต็มผ่านไลน์ส่วนตัวของผมนะครับ ใครสนใจคลิกที่หน้าลิงก์ bio ที่หน้าลิงก์โปรไฟล์เข้ามาได้เลยนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับ ช่วยกดติดตามกดแจ้งเตือนให้หน่อยนะครับกำลังจะไปถึงแสน sub ครับ